สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ สู่ Bowe64Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงทั่วไปเป็น general reading มาดูว่าข่าวดีใดรอคอยคุณอยู่ในเดือนตุลาคมสำหรับสาวกวันอาทิตย์ทุกคนนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้จะมีเรื่องราวใดนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ในชีวิตคุณนะคะ เปลี่ยนแปลงมาก เปลี่ยนแปลงน้อยนะคะ หรือว่า มีอะไรแนะนำ guideline นะคะคำเตือนอะไรจากสปิริตหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้บ้างนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์สีก็จะแน่นอนสีประจำตัวของตัวเองก็จะเป็นสีแดงนะคะ วันนี้หมอโบก็มาหนุนนำกับหนูมุสิกะนะคะ บริวารของพระพิฆเนศแล้วก็ นกฮูกสีแดงนะคะ แทน วันอาทิตย์ของคุณนะคะ บริวารของพระแม่รัศมีนะคะ อ่ามาดูสิคะว่า ชาววันอาทิตย์จะเป็นยังไง ขอเปิดไพ่ก่อนเนาะ Chariot สองดาบ อ่า Ten of Wands สามดาบ สิบถ้วย Wheel of Fortune Strength Tower The Empress นะคะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค มีการเปลี่ยนอยู่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่นะคะ สี่คทา ไฮไลท์ของคุณน่าจะเป็นในเรื่องของดิสนีย์ความไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หมอโบไม่รู้ว่าอดีตคุณเป็นอะไรมา บางคนผิดหวัง อกหักเสียใจหรือว่ามีปัญหากับใคร มีปัญหากับบางสิ่งบางอย่าง ทุกข์ใจผิดหวังหรืออกหักมายังลืมความเจ็บปวดไม่ได้ แต่เป็นช่วงที่คุณกำลังจะได้รับความสุขที่มันแบบบางคน ความทุกข์มันผ่านไปความสุขเข้ามาแทนที่นะคะ แต่ก่อนที่จะได้เจอความสุขนะ เหมือนคุณ ก็หนักเหมือนกันนะ เออ ไม่ใช่เบาๆนะคะ ก็หนัก ตอนนี้เหมือนกำลังพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จ หนึ่งในนั้นเหมือนมีการตัดสินใจจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ เออ อาจจะต้องตัดสินใจเดินทางแบบปุบปับฉับพลันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ขอเสริมอีกสามใบ ชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงใจต่อต่อมิตรนะคะ ไม่เคยคิดร้ายต่อใครหรือผูกโกรธใคร ไม่เคยอาฆาตใคร แม้มีเรื่องบางใจก็ลืมง่าย โกรธง่ายหายเร็วหรือเปล่า เออ ใครทำอะไรให้ขุ่นเคืองเนี่ย พูดดีนิดเดียวก็ดี ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีกับเขาแล้ว เออ เหมือนแต่ชีวิตของคุณเหมือน อุปมาเป็นแบบเหมือนไฟตกน้ำอ่ะนะคะ เป็นคนที่ใจบุญมากนะคะ ใจบุญกตัญญูรู้คุณนะคะ พระประจำวันเกิดของคุณก็จะเป็นพระปรางถวายเนตรนะคะ คาถาประจำวันเกิดนะคะ ก็จะชื่อว่าคาถานารายณ์แปลงรูปนะคะ ไปเสิร์ชดูสวดวันละหกจบนะคะ เสริมดวงชะตาเนาะ เอาล่ะ คุณจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะ ชาววันอาทิตย์นะคะ แม้มีเรื่องที่แบบร้ายแรงเราก็ เป็นคนที่มีบุญน่ะ มองโลกในแง่ดีได้นะคะ อืม ไพ่ใหญ่ๆมาทั้งนั้นเลยอะค่ะ เอาล่ะ สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคของคุณมันอาจจะเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ในอดีต แต่มันยังคลุมเครือการ ฮีลลิ่ง หรือว่าการแก้ไขบางอย่างอยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวหมอโบขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ อ้าว พระพิฆเนศนะคะ ออกมาใบสุดท้าย ไม่ใช่ใบสุดท้าย หล่นออกมานะคะ พระพิฆเนศนะคะ เปิดมาทั้งเจ็ดวันเนี่ย เพิ่งออกที่คุณนะคะ สาธุด้วย เอาละค่ะ เห็นไหม เห็นชัดไหม ชาววันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้บางคนกำลังเดินทางนะคะ ก็ได้ หรือว่าบางคนอยู่ในช่วงที่ต้องแบบ เฮ้ย ใช้ความอดทนเป็นพิเศษนะคะ เพื่อที่จะอะไรคะ เพื่อที่จะทำสิ่งที่มันกองอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะ ให้สำเร็จไปได้ด้วยแบบ ราบรื่นนะคะ แต่มันเหมือนคุณจะต้องมีแบบบททดสอบอะ เจอบททดสอบมีการตัดสินใจเข้ามา ต้องทำนั่นทำนี่ปุบปับฉับพลัน การตัดสินใจแบบกระทันหัน แล้วมันทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ อย่างนี้ก็มีนะคะ เอาล่ะ พลังงานรอบข้างก็ดีมากเลย มี The Empress The Wheel of Fortune แต่มันก็ยังมีความทะแยงมุมที่เป็นแบบว่า อ่า ความตึงเครียดของสถานการณ์ เพราะว่าอาจจะเป็นผู้คนหรือสถานการณ์ที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่สิ่งสิ่งนี้มันเป็น ดิสนีย์ที่ถูกลิขิตไว้แล้วนะคะ ว่ามันจะต้องเกิด ชีวิตเราไม่จะจะไม่ย่ำอยู่กับที่นะคะ มนุษย์เราก็จะต้องมีแบบ forward ไปข้างหน้านะคะ ไม่ใช่แบบว่ามานั่งอ่านแต่หนังสือเล่มเดียว ไม่ว่าอะไรจะตาม ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้น มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เราจะต้องเรียนรู้บททดสอบนั้น ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม อย่าโทษดวงชะตา อย่าโทษตัวเองนะคะ อย่าโทษสิ่งรอบข้าง เปิดใจแล้วยิ้มรับกับมัน แน่นอนมันจะเป็นสิ่งที่ดี เราพูดอย่างนี้เลยนะคะ เอาล่ะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่การงานจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ คุณกำลังแบบ มีความสุขมากๆนะคะ สมหวังทุกอย่างมัน completely มันสมบูรณ์อะนะคะ การเป็นหัวหน้าคนหรือเจ้าของกิจการหรืองานที่คุณรับผิดชอบอยู่อะมันจะ มันจะสำเร็จได้นะคะ มันจะสำเร็จได้แล้วคุณจะมีความสุขกับมัน แต่หมอโบมองเห็นคุณจะมีเหตุการณ์เข้ามาต้องตัดสินใจนะคะ อาจจะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ทางสองทาง คนสองคน งานสองงานอะไรไปซะอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ strong นะคะ เป็นคนที่ strong คุณจะใช้ศักยภาพสติหรือปัญญาญาณของคุณในการแก้ไขปัญหานี้ไปได้นะคะ อืม แล้วก็จงจำไว้เลยว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันถูกกำหนดไว้แล้วว่ามันจะต้องเกิด บางครั้งเราไม่สามารถที่จะยับยั้งหรือว่าต่อต้านมันได้ ไม่ว่าจะเป็นการพังทลายของสถานการณ์ โดยเฉพาะความรักที่ผ่านมาเนี่ย นะคะ ถ้ามันไม่ มันเหมือนอาคารที่มันผุพังอ่ะคุณ ถ้าคุณสร้างด้วยวัตถุที่ไม่แข็งแรงนะคะ วันหนึ่งมันก็จะต้องผุพังลงมาอยู่ดี ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะคะ แสดงว่ามันไม่ใช่ทางของเรา มันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะไปต่อ หรือมันไม่ใช่ของของเราที่ของเรานะคะ มัน มันจะต้องแบบได้พังทลายแล้ว จักรวาลก็จะส่งสิ่งใหม่เข้ามาให้คุณ ให้คุณได้สร้างได้เติบโตนะคะ เอาแหละ แต่บทสรุปของคุณเป็นสี่คทา บางท่านจะมีความมั่นคงมากๆในเรื่องของการงานกับการเงินนะคะ แต่คุณก็มีความสุขแหละนะคะ The Empress ขึ้นมา สิบถ้วยขึ้นมา มีโชคลาภด้วยนะคะ แล้วก็มีความแบบ มีความสุขกับการได้อยู่บ้าน มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของฐานะ แล้วก็มีความสุขกับการแบบใช้ชีวิตของตัวเองในช่วงนี้ ถึงจะอยู่คนเดียวโดดเดี่ยว หรือจะเจ็บปวด แต่คุณก็จะฮีลลิ่งตัวเองได้นะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์เนี่ย เอาล่ะ มี The Hangman ขึ้นมาเป็นไพ่เสริมนะคะ I can see this situation another way นะคะ คุณจะสามารถมองเห็นสิ่งที่คุณกำลังจะเลือกหรือสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ คุณจะมองเห็นในสิ่งที่แตกต่าง นะคะ เนาะ บางคนอาจจะมีปัญหา รูทจักระนะคะ แล้วก็ จักระที่หกนะคะ เนาะ บางคนอาจจะมีปัญหารูทจักระ รู้จักระคือจักระที่หนึ่งก็ได้นะคะ เออ พูดผิดจักระที่หนึ่งนั่นแหละ ก็รู้จักระนะคะ เอาล่ะนะคะ มี The Star ขึ้นมา คุณกำลังที่จะ healing บางอย่างนะคะ ได้นะคะ แล้วก็ เร็วๆนี้นะคะ future ของคุณ อนาคตของคุณมา มันจะเปลี่ยนไปด้วย positive outlook นะคะ จงมองพลังแห่งความศรัทธาของชีวิตตัวเองเยอะๆนะคะ พยายามหาแสงออร่าของตัวเองให้เจอนะคะ ว่าตัวเองมีพลังมากแค่ไหนที่จะทำให้ชีวิตแล้วก็ร่างกายนี้ มีความสุขมากเท่าที่จะมากได้นะคะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ คุณจะ ถ้าบางท่านกำลังตัดสินใจในเรื่องของการเงินอยู่เนี่ย ไพ่บอกว่าคุณจะสามารถนะคะ คุณ deserve finance secure คุณน่ะควรที่จะ คู่ควรที่จะ จัดการกับการเงินให้มันดีให้มันปลอดภัยนะ นะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกหรือว่าคุณจะ อะไรนะควรที่จะจัดการในเรื่องของการเงิน you deserve อะค่ะ คุณคู่ควรกับการเงิน หรือสถานสถานการณ์การเงินที่ปลอดภัย เพราะว่ามี The Empress เข้ามาช่วยคุณนะคะ นะ บางคนอาจจะมี คนใจดีมาช่วยเหลือนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร ก่อนที่จะไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ความรักสามใบนะ Intersection ทางเลือกจริงๆ บางคนจะต้องเลือกแล้วล่ะเนาะ ระหว่างความรักหรือว่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ เหตุผลส่วนตัวนะคะ ถ้าจะเลือกงานต้องเดินทางเลือกความรักก็พลาดงานสมมุตินะ หรือจะต้องเลือกระหว่างความรักที่เป็นทางเลือกก็ได้ holding on นะคะ บางท่านก็ยังอยากที่จะสามารถที่จะแบบ balance ให้อภัย แล้วก็ไปต่อกันอย่างเงี้ย เออ ยังไม่จบอย่างนี้ก็มีบางคู่นะคะ เอาล่ะ สำหรับคู่ที่ มีความสุขดีนะ คุณจะจบด้วยการแต่งงานนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะ เหมือนมีคิวปิดแผงสอนนะคะ คือมันไม่ใช่บังเอิญที่เรามาเจอกับคนคนนี้คนนี้จะเป็น destiny ของคุณนะ เขาน่าจะเป็นใครสักคนนะคะ ที่อยากจะเป็นชาวต่างชาติทางไกลนะคะ ก็จะมีกรกฎสิงห์ เมถุนอ๋อ no กรกฎสิงห์แล้วก็ พฤษภนะคะ คุณน่าจะได้เจอเขาในเดือนนี้สำหรับคนโสดนะคะ อ่ะทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร อันนี้คุณได้หมายเลข หมายเลขอะไรคะ หมายเลขห้านะคะอาร์ต หมายเลขห้าพระพิฆเนศนั่นเองนะคะ กันนชา ใช่ไหม ใช่ค่ะ ไม่ใช่ love อันนี้ก็จะเป็น art ศิลปะนะคะ เอาละค่ะ พระพระคเนศนะคะ พระคเนศคือความบางท่านอาจจะช่วงใช้ช่วงเวลานี้แบบห้อยหัว สันโดษนะคะ สันโดษแล้วก็มีอุดม เป็นช่วงที่มีอุดมการณ์นะคะ แล้วก็ประประพฤติปฏิบัติอยู่ในความแบบ ธรรมะนิดนึงช่วงนี้นะคะ หรือว่าอยากจะศึกษาบางสิ่งบางอย่าง การศึกษาจะเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับในด้านใดด้านหนึ่งอย่างจริงจัง การศึกษาค้นคว้าศาสตร์ลี้ลับอย่างเงี้ยกำลังเกิดขึ้นก็ได้ บางคนอยากที่จะเออเปิดตาที่สามหรือว่าทำความจักจักกะจักกะคืออะไร หรือว่าเรกิคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออคุณกำลังเข้าไปสนใจกฎของแรงดึงดูดไปซะอย่างนี้นะคะ เออ ก็ดีแล้วล่ะมาเจอช่องนี้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ การเรียนจะดีมากๆ ไม่ว่าจะเรียนอะไรก็ตามนะคะ แล้วก็มีความสามารถทางด้านสติปัญญา ความเฉลียวฉลาดนะคะ น้องๆก็มีเกณฑ์ได้รับทุนนะคะ เรียนดี ชิงทุนได้ บางคนไปต่อต่างประเทศก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะ การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความสำเร็จลุล่วง แล้วก็มีผู้ใหญ่ support ให้การสนับสนุนนะคะ เขาคนนั้นหมอบอกว่าจะเป็นผู้หญิงที่ใจดีมากๆนะ เอาล่ะ แล้วก็โอกาสนะคะ หญิงหรือชายก็ได้ แต่เขาเป็นบุคลิกที่ใจดีอะค่ะ แล้วก็จะมีโอกาสในเรื่องของการหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทักษะการทำงานของคุณนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ เฉพาะสายเฉพาะด้านนะ เออ ใครทำอะไรก็อาจจะแบบไปต่อยอดหาความรู้เพิ่มเติมอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของการเงิน นะคะ ไม่มีความ ถ้าไม่มีความละโมบละมากลาบอะไรนะ ไม่มีความ ละโมบในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ ให้ควร อ่า ให้ระวังความแบบจริงอาจจะแบบปรากฏ นะคะ ปรากฏแบบสายตา ออกนอกสายตาหรือว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ควรเดินทางสายกลางอะค่ะ อาจจะมีอะไรมาแบบบททดสอบคุณนะคะ ว่าเอ้ยจะไปอย่างเงี้ย เออ มันจะไปถูกทางไหม จะผิดทางไหม ควรที่จะเดินทางสายกลางในเรื่องของการเงิน ไม่ควรที่จะ อ่า ละโมบเกินไปนะคะ หรือว่านั่นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะในเดือนนี้ ส่วนในความรักเป็นความรักที่แบบบางคนบางท่านเจ็บปวดมานะคะ ไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจจะจบ หรือถ้ายังอยู่ต่อก็อาจจะเฉยชานิดนึงนะคะ เย็นชาเฉยชานิดนึง แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะสันโดษนะคะ ตัดในเรื่องของอารมณ์ออกในเรื่องของความรัก ละทิ้งทางโลก นิดนึงนะในเดือนนี้บางคนนะคะ อยู่ในโหมดแบบอยากไปค้นคว้าตามหาตัวตนของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ อ่า ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือว่า อ่า ควรที่จะพูดคุยกันนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าดิวอยู่กับชาวต่างชาติทางไกลนะคะ เป็นความรักที่จะต้องแบบ มันมีความต่างกันในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้า เป็นเดือนที่ ถ้าสมมุติว่าเรามี คนรักที่ไกลกันนะคะ ความซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์แล้วก็การให้ความนับถือซึ่งกันและกันเนี่ย รับฟังปัญหาซึ่งกันและกัน ปลอบใจกัน ให้กำลังใจกัน จะเป็นทางที่ดีมากๆ ทางออกที่ดีมากๆ แล้วเป็นสิ่งที่ดีมากๆในเดือนนี้สำหรับคนมีคู่นะคะ รับฟังกัน ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ช่วยเหลือแบบปรึกษาหารือกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยขับรถขับราก็ต้องระวังบ้างเนาะ หรือว่าการหักโหมทำงานหนักจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามองเห็นคุณทำงานหนักมากนะในเดือนนี้นะคะ แต่ก็ อย่างว่าแหละเนาะ คือ take action น่ะนะ เออ บางคนก็ work อ่า work from home นะคะ บางคนก็ work from home อยู่ งานที่ครีเอทีฟดีมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้บางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางจริงๆ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดีมากนะคะ ส่วน energy บางคนต้องระวังโรคซึมเศร้าบ้างนะคะ อืม โอเค วันที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ ก็จะเป็นวันไหนบ้าง เดี๋ยวนะ วันที่ดีที่สุดของชาววันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมนะคะ ก็จะมีวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์กับวันเสาร์เป็นวันที่ถือว่าดีมากนะคะ ในเดือนนี้ เรื่องงามยามดีอะไรไปซะอย่างนี้นะคะ เอาโอเค กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณโชคชะตา ที่จัดสรรสถานการณ์ ทุกเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตฉัน ผ่านการเรียนรู้ ฉันสำนึกรู้คุณ กับบทกับบททดสอบ และฉันมีความสุขกับการได้รับสิ่งดีๆ จากจักรวาล ขอบคุณ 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 อือหือ นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ ชาววันอาทิตย์จงโชคดีนะคะ ถามว่ามีโชคลาภไหมก็มีนะ มีแต่มันจะมาในลักษณะของความสุขแล้วก็สำเร็จบางอย่างด้วย เงินก็มีละค่ะ เออ นะ โอเคนะคะ ขอ ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบลืมนะคะ ฉันพูดมากจนฉันลืม ขอดูไพ่ Oracle นะคะ Heart Oracle ก่อน เดี๋ยวจะขาดอะไรไป เดี๋ยวจะไม่แฟร์นะคะ อ้าว Well deserved reward อ้าว จะได้รับสิ่งที่ดีในการตอบแทนแล้วแหละนะคะ ในเดือนนี้ จากจักรวาลนะคะ แล้วก็คุณจะมองเห็นสิ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะ มี energy ของสีเขียว พื้นที่สีเขียวๆ ไปพลังงาน ไปพลังงาน ไปเติมพลังงานนะคะ ตามสถานที่ที่ธรรมชาตินะคะ พื้นที่สีเขียวจะเป็นพื้นที่ที่แบบเติมพลังงานให้คุณได้ในเรื่องของจักระที่หนึ่งกับจักระที่ เอ่อ หนึ่ง สอง จักระที่สี่กับจักระที่หนึ่งนะคะ บางคนก็อาจจะสามารถที่จะเปิดจักระที่หกได้นะคะ Third Eye ได้ อีกหนึ่งใบ อ๋อ challenging time เป็นช่วงเวลาที่มัน challenge ท้าทายคุณพอสมควรกับสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้น แล้วก็คุณจะต้องตัดสินใจอะ ต้องใช้สตินะคะ รอบคอบเยอะๆด้วยนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณทำคุณจะได้รับการตอบแทนมานะคะ คุณจะมองเห็นว่าสิ่งไหนที่คุณควรจะทำไม่ควรจะทำ ถ้าคุณจะต้องอยู่ในการตัดสินใจ แนะนำการนั่งสมาธิ การสวดมนต์นะคะ โอเคนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ ขอบคุณมากมายนะ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ